เกมเมื่อกี้นี่นายฮาวอย่างโหดอ่ะ อ่ารีบเลือกนะก่อนที่จะไม่ได้เลือกนะจ๊ะ เทงก็ดีเนี่ยเทงก็ดีเนี่ย
นะ ร่างร่างที่อาร์มีนั่นมีแล้ว
ทางไหนนะ
เอ้ยไม่ใช่ ไม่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 หมายถึงไอ้ตัวฟ้าพูดพูดถูกแล้ว
แหลกเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ตัวฟ้ามีแล้วร่างร่างที่ถอดเสื้อพูดผิด
เปิดหนุมานหน้ามันเรียบอะนะไอตัวหน้าเหลี่ยมๆอะนะ
เออ เออที่มันถอดเสื้อ
ต้องมังกี้มัน skill มันเอ้ combo มันกดอะไรบ้างนะ ได้
มีร่างไพ่กับร่างแล้วร่างไอ้สี
บ้าง
สีเขียว ตันให้ตันให้นะ
เฮ้ยกล้องหลับไปแล้ว
เอาเอาเอา
เปล่าตั้งสมาธิอยู่ไม่ได้เล่นนะ
สมาธิอยู่ สมาธิอยู่อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวตันให้
สวยสวย
อ่า แจมแจมแจม เมื่อกี้รีมานาอยู่ไง
ครับผม
เลยไอ้นี่ไม่ได้
มังกี้เปิดปุ๊บ combo ปุ๊บผมก็จะพุ่งไปเออให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมานาผมยังตามไม่ได้แป๊บนึง
เฮ้ยขอขอดิคนน้อย
ล่ามันเลย
แป๊บนึงเลยรอก่อน
โอ้ยระเบิดเฮียกูเกือบตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกล้อง ตัดระเบิดชิบหาย โดดมาเจอระเบิดเฮีย
โอ้ยโดนใบโอ้ยคิดก็
โอ้ยตาย ตายหรือไม่ไอ้ยะเฉยเฉย
โอ้ยเป็น ตาย ตายยังเกลียด
<laughs>
ไอ้ยักษ์เฉยๆเลย
เฮ้ยเฮีย
กลับเร็วคนนั้น้
โอ เชิต
โอ้ช่วยไม่ได้จริงๆเลยเลือดเราจะหมดแล้วอ่ะ เราก็ไม่มี skill เราไม่มี mana ให้ด้วยเราขอโทษมังกี้
ไอ้ตัวใบไอ้เกลียดไอ้เกลียดมากเลยไอ้ อะไรไอ้อะไรดีเทนเนอร์อะไร
โอเคโอเคช่างมันไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสขำ
มามามาเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปตันมันให้กล้องไปคอมโบนี่กูเดี๋ยวกูตันไม่โดน โดนไปสองที
โอ้โหนอร์แมสเอง
แจม
นอร์แมสเอง
โนแมดเองด้วย ด
<laughs> ไม่ได้แล้วของอะไรอ่ะอย่าปล่อยมันลอยนวลนี่นะ
โดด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 เดี๋ยวตันให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวนมาก่อน เอายังเอายังเอายัง โดดเลยโดดเลย โดดปุ๊บวิ่งไปลุยเลย ครับ
แหมแหม
<laughs>
มันอื้อหือน้
แดมว่างั้น <laughs> ลุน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 
แดมแดมกำลังหลอนอยู่แล้วเนี่ยรอก่อน
เฮ้ยลุนเกาไปแล้ว
ำมา
เฮ้ยขอ
เลย
เกาไม่เอา
ไม่เอานอแมทเอาเขาไม่เอาให้นอแมทเนี่ยนอแมทเอา
โอ้ยโคนอส
มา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 เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
เออคอมโบ
ไม่เปิดได้เปิดก่อนเลยไหม
สองมันคอมโบยากกว่าเนี่ย
กูตันไม่โดนเลยดิเดี๋ยวแดมแดมโดดได้ปะผมตันไม่ได้ตันระยะสั้นอยู่เลย เดี๋ยวดูดิเห็นป่ะ
มานาหมดอ่ะแป๊บนึง
กูยังตันไม่โดนเลย
ระวังระเบิด
โอ้โหครึ่งหลอด
ติดเทอร์โบดีกว่านะ
แว่นเหรอ
For my immortality!
มาเปิดแล้วโดดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
รอแป๊บนึงรอมานาแป๊บนึง
โห โอ้โห
มาแดมแดมบอกกระโจนฝีมือออกจากเข้าแขนด้วยมา
พอพอ เฮ้ยโอ้มเกือบเกือบ
แหมอยู่ไหนจะฆ่ามึง
มามากูวิ่งไปตันให้
จิกกเว
โอ้ยเกือบตาย
กลับเลยพวกกลับเลย ไว้หลบที
ตายตายตาย
หลบที หลบทีหลบที โอ้ย มีระเบิด ถ้ามีระเบิดกูม่วงแน่ๆ
ไม่โดนหรอกไอ้อ่อนเลย
A short journey.
โอ้ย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 
ไม่ได้เล่นนานมือสั่นใช่ไหม
เรา
<laughs> กลัวประมาณนั้นนะนะ
เราไม่มีมานาว่ะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวรอได้บิง
นอแมทเองนอแมทเอง นอแมทเองว่างั้น
With great haste. I will not be stopped.
โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยนิดเดียวเอง
ต้องรอมังกี้ใช่ไหม
ไป
ถ้ามังกี้ไม่ใส่นี่ไม่เอาใช่ไหม
ออกไปเลยคนน้อย
<laughs> กี้จะเปิดอะ
On my way.
รีเจนของข้า
แดมล่อไว้ล่อไว้เดี๋ยวตันให้ล่อไว้ล่อไว้เดี๋ยวตันให้
ดิฉันของข้าดิฉันของข้า
With great haste.
ให้เก็บสักตัวหน่อยดิ
รองเท้ามันไม่จำเป็นเลยเลยไง
Short journey.
รองเท้ามันไม่จำเป็นแค่มังกี้อ่ะ
หวยให้กูตันทำไมวะเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ชิคเวชิคเวเลยมึงโดนชิคเวแล้วโคนอสชิคเวมึง ลาดจังเลยชิคเวมึงเลย
With great haste.
แยกไม่ถูกเลยว่าคะแนนนี่ใกล้ชิดกันเหลือเกินนะ ก็อ่านนะ
With great haste.
ฉันไม่รู้ว่าเกมนี้จะแพ้เลยอ่ะนะ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
A short journey.
<laughs> รู้เลย เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้
On my way.
ใคร กับเราอ่ะ
Great haste. I
เสก
<laughs>
เสกเราเป็นไก่เฮ้ยบ้า
บิง พระเอกพระเอกพระเอก ไปเอาเองก็ได้มากันให้หมดเลยนะ มันตีกูไม่เข้าเอามา
Easily done.
เอ็นแม็กเลย
กันป้อมนะ
ไม่การนะ
โอ้ เจนเด้ตายอ่ะมันมันตีกูทีมันตายอ่ะ
ตายตายตาย
เป็นไปได้โคนอฟครอบ
Wait, wait, wait.
คนเราครอบอัดป้อมอัดป้อมชนะแล้ว
เย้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 
อ่า
เออ ชนะเว้ย
ดีใจก็